สวัสดีครับท่านผู้ชมต้องใช้คำว่าคลั่งไปทั่วเอเชียแล้วครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสื่อจีนหรือทั้งสื่อเกาหลีใต้กับผลงานของทีมชาติไทยเราครับสร้างปาฏิหาริย์บุกไปเก็บแต้มในบ้านของเกาหลีใต้เลยนะครับด้วยผลสกอร์ที่เรานั้นเสมอกับเกาหลีใต้ไป หนึ่งหนึ่ง แบบชนิดที่ว่าทำเอาแฟนๆเกาหลีใต้คลั่งแล้วคลั่งอีกครับล่าสุดครับเนี่ยครับหลังจากจบเกมสามชั่วโมงคอมเมนต์ไปกว่า สามพัน คอมเมนต์เลยครับสำหรับแฟนๆเกาหลีใต้รวมไปถึงเรื่องราวของทางสื่อจีนครับกลับกลายเป็นว่าแทบทุกสื่อของเขาเลยครับตีข่าวพาดหัวข่าวกันยกใหญ่เลยครับเกี่ยวกับที่ทีมชาติไทยของเรานั้นสามารถยันเสมอทีมชาติเกาหลีใต้ได้บวกกับที่ทีมชาติจีนนะครับผลงานเมื่อคืนที่ดันไปเสมอกับสิงคโปร์อีกครับเรียกได้ว่าฟ้าเปิดฟ้าเป็นใจให้กับทีมชาติไทยจริงๆครับทั้งสื่อจีนครับออกอาการงองแงกันเลยทีเดียวครับรวมไปถึงอีกหนึ่งประเด็นครับที่นักเตะอย่างซอนเฮืองมินอดที่จะออกมาตัดพ้อไม่ได้หลังจากที่เสมอกับทีมชาติไทยบอกว่าทีมจากอาเซียนอย่างทีมชาติไทยครับพาเกาหลีใต้ทรมานสังขารทำให้พวกเขานั้นต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยครับและเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับแอดก็มีเรียกได้ว่าได้ลุ้นกันเต็มสูบแล้วครับสำหรับแฟนฟุตบอลไทยในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบหก ที่ไทยเรานะครับอยู่กลุ่ม ซี หลังจากจบ สาม นัดครับที่ทีมชาติไทยของเรานั้นสามารถเก็บแต้มเสมอเกาหลีใต้ไปได้ หนึ่งต่อหนึ่ง และอีกหนึ่งคู่ครับสิงคโปร์ครับก็เสมอทีมชาติจีนไปได้ สองต่อสอง จากตอนแรกครับที่จีนนั้นนำไป สองศูนย์ แต่จบเกมครับกลับกลายเป็นว่าสิงคโปร์สามารถตามตีเสมอได้เรียกได้ว่าเข้าทางไทยเราสุดๆเลยครับตอนนี้และสรุปตารางคะแนนนะครับอันดับหนึ่งยังคงเป็นเกาหลีใต้ที่มีเจ็ดคะแนนได้เก้าเสียหนึ่งประตูผลต่างนะครับบวกแปดอันดับสองครับกลายเป็นทีมชาติไทยของเราครับที่มีสี่คะแนนยิงได้ห้าประตูเสียสี่ประตูผลต่างนะครับบวกหนึ่งและอันดับสามครับก็เป็นจีนครับที่ล่วงลงไปมีสี่คะแนนเท่ากันครับแต่ยิงได้แค่สี่ประตูเสียถึงหกประตูผลต่างลบสองครับอันดับสุดท้ายครับสิงคโปร์ที่ยิงได้สามประตูเสียไปสิบประตูผลต่างลบเจ็ดก็ทำให้ทีมชาติไทยของเรานั้นได้ลุ้นกันเต็มสูบเลยครับและจากผลงานที่ช็อกเอเชียสุดๆเลยครับแฟนๆเกาหลีใต้ครับถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายอย่างเป็นประวัติการเลยครับเนี่ยครับล่อไป สามพัน กว่าคอมเมนต์แล้วครับแป๊บเดียวเองครับรับไม่ไหวกันเลยทีเดียวครับกับผลงานที่เสมอกับทีมจากอาเซียนถึงสองทีมเลยครับจากก่อนหน้านี้ครับในศึกเอเชียนคัพที่เสมอกับมาเลเซียไป สามสาม แบบว่าการละครนิดนึงครับตอนนั้นครับแฟนเกาหลีใต้ก็ยังไม่ค่อยออกมาบ่นเท่าไหร่ครับมาคราวนี้ครับสำหรับศึกฟุตบอลโลกที่เสมอไทยแบบใช้ชุดใหญ่แบบเต็มสูบเลยครับผู้เล่นยุโรปนี่เต็มทีมเลยครับบวกกับเล่นในบ้านด้วยครับแต่ก็ทำได้แค่เสมอไทยทำแฟนบอลเกาหลีนี่คอมเมนต์ทะลักเลยครับไม่ใช่แค่แฟนฟุตบอลเกาหลีใต้เองครับที่รู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขันนักเตะระดับโลกอย่างซอนเฮิงมินหลังจากจบเกมครับก็ออกมาตัดพ้อเกี่ยวกับการเจอทีมชาติไทยเลยครับบอกว่าผิดหวังสุดๆเลยครับแล้วก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนครับว่าทีมชาติไทยจะทำให้พวกเขานั้นเจองานยากขนาดนี้ซึ่งเกมนี้ครับก็ต้องบอกว่าซอนเฮิงมินครับทำทุกอย่างแล้วจริงๆครับทั้งปั้นเกมทั้งลากเลื้อยทั้งยิงไกล แต่ก็เจาะไม่เข้าจริงๆครับบวกกับในนัดนี้ครับปฏิวัติคำไหมครับเซฟอุตลุดเลยครับเซฟจนเกาหลีท้อเลยครับสองจังหวะติดๆเลยครับจากหน้าปากประตูจนสื่อเกาหลีใต้เองต้องเอาไปตีข่าวเลยครับกับจังหวะเซฟของปฏิวัติคำไหมและหลังเกมครับซนฮึงมินครับกัปตันทีมก็ได้ออกมาเปิดเผยและพูดถึงทีมชาติไทยของเราไว้ว่าถ้าคุณพลาดโอกาสชี้ขาดในการทำประตูมันจะเป็นเกมที่ยากและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องไม่เสียประตูแต่เรามีเกมที่ยากลำบากหลังจากที่เรานั้นเสียประตูให้กับทีมชาติไทยมันมีสถานการณ์เชิงบวกอย่างแน่นอนและน่าเสียดายมากที่เรานั้นไม่สามารถเอาชนะได้แต่ผมก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมนั้นแข็งแกร่งขึ้นในบรรยากาศที่หนาวเหน็บและวุ่นวายถึงแม้ว่าผมจะผิดหวังกับผลการแข่งขันที่เจอกับทีมชาติไทยก็ตามแต่ผมก็รู้สึกสบายใจกับแฟนๆผมรู้สึกว่าผมจะต้องทำให้ดีขึ้นเราจะต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้ในอนาคตและนอกจากนี้ครับซอนฮึงมินก็ยังได้กล่าวถึงเกมที่จะต้องไปบุกทีมชาติไทยที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ ยี่สิบหก เวลา หนึ่งทุ่มนะครับโดยทางซอนฮึงมินครับก็ได้บอกไว้ว่าไม่มีเกมที่ง่ายมันเป็นเกมที่ยากยิ่งกว่านี้และการเจอทีมชาติไทยในนัดนี้มันทำให้เห็นเลยว่าเราพบจุดที่เราจะต้องปรับปรุงอย่างชัดเจนผมจะเตรียมตัวให้ดีสำหรับในเกมถัดไปและจะทำให้ทีมชาติเกาหลีใต้บรรลุผลการแข่งขันที่ดีนะครับทีมชาติไทยเราทำซอนของขึ้นแล้วครับนัดหน้าน่าจะเต็มสูบแล้วครับสำหรับซอนฮึงมินก็นานๆทีครับจะเห็นซอนฮึงมินให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับน่าจะกดดันแล้วก็วิกฤตสุดๆแล้วครับสำหรับทีมชาติเกาหลีใต้และมาต่อกันอีกหนึ่งข่าวสำคัญครับสำหรับทีมชาติจีนครับกับผลงานล่าสุดใครจะไปเชื่อครับจากที่นำ สองศูนย์ จบเกมครับสิงคโปร์ตอนนี้เพื่อนรักแล้วครับสิงคโปร์ตีเสมอเป็น สองสอง ส่งผลให้ทีมชาติไทยของเราครับทะยานขึ้นอันดับสองของกลุ่มมีสี่แต้มเท่ากับจีนนะครับแต่ประตูได้เสียเราดีกว่าทำให้โอกาสเปิดกว้างมากเลยทีเดียวครับและผลที่จีนเขาเสมอเมื่อคืนครับก็ทำเอาทางสื่อจีนนั้นพาดหัวข่าวบอกไว้เลยครับว่าหงุดหงิดมากครับที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง และผลการแข่งขันเมื่อคืนครับก็ทำให้เกิดความสับสนอลหม่านจากการที่เกาหลีใต้เสมอไทยบอกว่าทีมชาติจีนเหมือนโดนฟ้ากลั่นแกล้งเหมือนถูกโกงและทำให้ทีมชาติจีนเข้ารอบได้ยากขึ้นแล้วครับโดยรายงานจากทางสื่อจีนนะครับก็ได้เขียนไว้ว่าสำหรับการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของทวีปเอเชียยังคงดุเดือดต่อไปซึ่งรอบที่สามในกลุ่ม ซี ทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ที่เปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยและการแข่งขันในนัดนี้ก็สำคัญกับทีมชาติจีนเป็นอย่างมากเนื่องจากทีมชาติจีนก็อยู่ในกลุ่มนี้เช่นกันและผลการแข่งขันก็กลับไม่เป็นใจเมื่อเกาหลีใต้ทำได้เพียงแค่เสมอ หนึ่งหนึ่ง เช่นเดียวกับทีมชาติจีนที่พลาดท่าเสมอสิงคโปร์ไป สองต่อสอง ทำให้มีสี่แต้มเท่ากันทำให้สถานการณ์ในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายสำหรับทีมชาติไทยและทีมชาติจีนยิ่งทวีความดุเดือดยิ่งขึ้นจากตารางคะแนนล่าสุดก็ไม่น่าเชื่อว่าทีมชาติจีนที่เคยเอาชนะทีมชาติไทยในบ้านกลับต้องตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ดูแย่กว่าทีมชาติไทยอย่างไม่น่าเชื่อซึ่งนัดหน้าถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนัดสำคัญที่จะชี้ชะตา ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีน ว่าทีมใดสมควรที่จะได้ตั๋วไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในครั้งนี้เนี่ยครับออกมารายงานสั้นๆครับแต่ก็แฝงไปด้วยความเดือดดาลเลยครับว่าทีมชาติไทยของเราเอาอีกแล้วครับหนีกันไม่พ้นเลยจริงๆครับสำหรับไทยและจีนซึ่งก็ต้องบอกว่านัดถัดไปนี่สำคัญจริงๆเลยครับถือได้ว่าชี้ชะตาอย่างที่สื่อจีนเขาได้บอกไว้เลยครับเพราะว่านัดที่สี่ทีมชาติจีนครับก็จะเจอกับสิงคโปร์ครับแล้วถ้าเขาเอาชนะได้เขาจะมีเจ็ดแต้มและถ้าไทยเราครับแพ้เกาหลีก็จะมีแค่สี่แต้มนัดที่ห้าเราจะกดดันมากๆเลยครับถ้าเราชนะจีนได้ก็จะมีเจ็ดแต้มเท่ากัน head to head เท่ากันส่วนนัดสุดท้ายเราก็จะเจองานง่ายกว่าครับขอแค่เราชนะสิงคโปร์และถ้าเกาหลีเองไม่แพ้หรือเสมอจีนนะครับไทยเราก็จะเข้ารอบจะมีสิบคะแนนครับส่วนจีนนั้นจะมีเจ็ดหรือไม่ก็แปดคะแนนเป็นอย่างต่ำครับส่วนอีกหนึ่งกรณีนะครับในนัดที่สี่ครับที่จีนจะเจอกับสิงคโปร์ถ้าเสมออีกนะครับและถ้าไทยเรานั้นแพ้เกาหลีใต้จีนเขาก็จะมีห้าแต้มไทยเราจะมีสี่แต้มนัดที่ห้าจีนเสมอไทยเขาจะมีหกเราจะมีห้าลุ้นกันนัดสุดท้ายอีกทีนึงครับขอแค่เราชนะสิงคโปร์ส่วนจีนเองก็ต้องเอาชนะเกาหลีใต้เท่านั้นถ้าเขาไม่ชนะหรือเสมอไทยเราจะมีแปดคะแนนส่วนจีนนั้นจะมีหกหรือเจ็ดคะแนนและกรณีสุดท้ายครับในนัดที่สี่ถ้าจีนนั้นแพ้สิงคโปร์ไทยเสมอเกาหลีใต้นัดที่ห้าถ้าจีนเขาชนะเราเขาก็จะมีเจ็ดคะแนนไทยเราจะมีห้าคะแนนและมาวัดกันที่นัดสุดท้ายอีกครับก็ต้องลุ้นให้จีนไม่ชนะหรือเสมอเกาหลีใต้และไทยเราครับก็ต้องชนะสิงคโปร์อย่างเดียวจะจบที่จีนกรณีที่ยันเสมอเกาหลีใต้นะครับก็จะมีแปดคะแนนเท่ากับไทยแต่ไทยเราจะตกรอบครับหรือถ้าจีนแพ้เกาหลีใต้คะแนนก็จะออกมาเป็นจีนเจ็ดคะแนนส่วนไทยเรานั้นก็จะมีแปดคะแนนไทยเข้ารอบครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับนัดต่อไปที่เราจะเจอกับเกาหลีใต้ถือว่าเป็นนัดที่ชี้ชะตาได้เลยทีเดียวครับเอาละครับย้ำกันอีกทีครับคราวนี้ไม่ผิดแล้วครับวันอังคารที่ยี่สิบหกมีนาคมครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งไทยเราจะเปิดบ้านเจอกับเกาหลีใต้นะครับนัดนี้นัดสำคัญจริงๆครับต้องเน้นสุดๆเลยครับแฟนๆก็สามารถตามชมตามเชียร์ผ่านการถ่ายทอดสดได้ทั้งทางไทยรัฐทีวีอัปเดตที่แอดนั้นได้นำมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ